อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตกันนะคะ อ่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างนะคะ ก็จะมีวงเวียน ไม้บรรทัด ไม้ฉาก หรือว่าครึ่งวงกลมก็ได้นะคะ ที่สำคัญต้องมีวงเวียนนะคะ การสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตนะคะ ครูแบ่งออกได้เป็นสามหัวข้อนะคะ หนึ่งก็คือการสร้างเกี่ยวกับส่วนของเส้นตรง สองคือการสร้างเกี่ยวกับมุม และสามคือการสร้างเกี่ยวกับเส้นตั้งฉากนะคะ ในครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องการสร้างเกี่ยวกับส่วนของเส้นตรงไปแล้ว วันนี้เรามาดูการสร้างเกี่ยวกับมุมกันนะคะ การสร้างมุมให้มีขนาดตรงตามความต้องการ มีประโยชน์อย่างมากในหลายอาชีพนะคะ อย่างเช่น อย่างเช่น วิศวกรรมนะคะ วิศวกรรมการก่อสร้างก็คือใช้ในการออกแบบอาคาร หรือออกแบบตึกนะคะ โดยใช้ความรู้เรื่องมุม หรือจะเป็นด้านการแพทย์นะคะ ใช้วัดองศาหรือวัดมุมของกระดูกนั่นเอง การสร้างเกี่ยวกับมุมนะคะ ครูแบ่งได้เป็นสองวิธี วิธีที่หนึ่งนะคะ คือการสร้างสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับขนาดของมุมที่กำหนดให้นะคะ สองก็คือ การแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้ อ่าเรามาดูวิธีแรกกันก่อนนะคะ การสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับขนาดของมุมที่กำหนดให้นะคะ ก็คือเขาจะกำหนดมุม เอ บี ซี มาให้เรา จากนั้นให้เราสร้างมุม เอ็กซ์ วาย แซด นะคะ ให้มีขนาดเท่ากับขนาดของมุม เอ บี ซี วิธีการนะคะก็คือ อย่างแรกเขาต้องการให้เราสร้าง x y มุม x y z ถูกไหมคะ เราก็ต้องลาก เราก็ต้องลากรังสี y z ออกมา อืม เราได้จุด y ก่อน จากนั้นไม้บรรทัดวาดลากเส้นนะคะ รังสีก็คือจะมีลูกศรอยู่ด้านขวามือนั่นเอง เราจะได้จุด Z ออกมา พอเราได้รังสี y z แล้วนะคะ เราก็ไปดูรูปที่เขาให้มาก็คือมุม เอ บี ซี พอเราไปดูมุม เอ บี ซี เราก็ต้องการหาว่าไอ้มุม เอ บี ซี เนี่ยมีขนาดมุมเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราก็จะใช้วงเวียนในการหาขนาดของมุม เอ่ะก็คือเราจะใช้ปลายแหลมของวงเวียนนะคะ ไว้ที่จุด B จากนั้นกางวงเวียนออกนะคะ ให้รัศมี รัศมีเนี่ยประมาณนึง ก็คือไม่ไม่เกินจุด A จุดนี้ค่ะ ก็คืออยู่ในจุด A จุดนี้นะ อ่ากางออกไปให้อยู่บนรังสี บี เอ นะคะ จากนั้นให้นักเรียนหมุน หมุนวงเวียนด้านดินสอนะคะ ให้เกิดเส้นโค้ง เส้นโค้งเส้นนี้ ตัดรังสี บี เอ และรังสี บี ซี ให้เกิดจุด M และจุด N นะคะ อ่ะพอเราได้รัศมี ก็คือวงเวียนขนาดเท่านี้ เราก็จะได้รัศมีมายาวพอประมาณใช่ไหมคะ จากนั้นนักเรียนนำ อ่า นำวงเวียนอันเนี้ยที่รัศมีเท่าเดิมเนี่ย มาไว้บนรังสี วาย แซด ก็คือปลายแหลมไว้ที่ ปลายแหลมไว้ที่จุด Y นะคะ และกาง กางวงเวียนออกไปให้รัศมีเท่าเดิมนั่นแหละค่ะ จากนั้นให้หมุนวงเวียนนะคะ หมุนวงเวียนให้เกิดส่วนโค้ง และตัดกับรังสี วาย แซด จะเกิดจุด P อ่า พอเกิดจุด P เสร็จปุ๊บ เราก็ต้องไปหาว่าขนาดของมุมของมุม เอ บี ซี เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ที่เราจะเอามาสร้าง ที่เราจะมาสร้างมุม เอ็กซ์ วาย แซด นะคะ เราก็ต้องไปวัดว่า เอ็ม เอ็น เนี่ยยาวเท่าไหร่ เราก็ใช้วงเวียนปลายแหลมไว้ที่ N ดินสอไว้ที่ M เราก็จะได้ขนาดของ เอ็ม เอ็น จากนั้นเอาวงเวียนที่เราวัดแล้วขนาดของ เอ็ม เอ็น เนี่ยนะคะ เอามาไว้ที่จุด P ไว้ที่จุด P แล้วก็ แล้วก็ลากเส้นโค้งก็จะเกิดจุดตัดนะคะ ดังรูปนี้ ไว้ที่จุด P นะคะ พอเกิดจุดตัดปุ๊บ เราจะเกิดจุดตัดคือจุด X นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่ามุม เอ็กซ์ วาย แซด นะคะ มีขนาดเท่ากับขนาดของมุม เอ บี ซี ก็คือรูปนี้เลย อ่ะ เราไปดูวิธีที่สอง วิธีที่สองคือการแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้ การแบ่งครึ่งมุมนะคะ ทำได้โดยการสร้างเส้นแบ่งครึ่งมุมนั่นเอง อ่า กำหนดให้มุม เอ บี ซี เป็นดังรูป ก็คือรูปนี้ วิธีการสร้างเส้นแบ่งครึ่ง เอ บี นะคะ อ่า ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ก็คือเราจะใช้จุด D เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วก็กางวงเวียนออกไปให้รัศมีพอสมควร จากนั้นจะเกิดเส้นโค้ง เส้นโค้งเส้นนี้ และจะเกิดจุดตัด จุด D กับจุด E นะคะ บนรังสี บี เอ และบนรังสี บี ซี จากนั้นนะคะ เราใช้จุดตัด D ที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ นี้นะ เป็นจุดศูนย์กลาง ก็คือจุด D เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลาง จากนั้นกางวงเวียนออกไปประมาณนึง อ่ากางเท่าไหร่ก็ได้นะคะ และลากให้เกิดส่วนโค้ง เราก็จะได้ส่วนโค้งนี้ จากนั้นก็สลับฝั่งบ้าง เปลี่ยนจุด E ให้จุด E เป็นจุดศูนย์กลางบ้างค่ะ แต่ว่านักเรียนก็ต้องกางวงเวียนเท่ากับฝั่งที่จุด D เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ คือรัศมีเท่ากัน ก็ลาก จากนั้นจะเกิดจุดตัดคือจุด F พอเกิดจุดตัดคือจุด F ปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็ให้ลากเส้นนะคะ ลากเส้น ให้ลากเส้น บี เอฟ จากนั้นจะได้ว่า มุม เอ บี เอฟ เท่ากับมุม เอฟ บี เอ นั่นเอง ก็คือมุมนี้เท่ากับมุมนี้ นี่ค่ะ ดังนั้นนะคะ รังสี บี เอฟ เป็นส่วนแบ่งครึ่งของมุม เอ บี ซี ตามที่เราต้องการนะคะงานที่ต้องส่งวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ สิบแปด นะคะ โดยทำใส่สมุดเหมือนเดิมแบบฝึกหัดที่ สิบแปด นะคะ มีทั้งหมด สอง ข้อใหญ่ ข้อที่หนึ่งนะคะ ครูกำหนดมุม เอ บี ซี มาให้ และให้นักเรียนสร้างมุม เอ็กซ์ วาย แซด ให้มีขนาดเท่ากับมุม เอ บี ซี นั่นเอง ให้นักเรียนใช้วงเวียนในการสร้างนะคะ ก็คือดูจากที่ครูทำให้ดูในวิธีแรกได้เลยค่ะ ส่วนในข้อสองนะคะ ก็จะใช้วิธีที่สอง ก็คือจงแบ่งแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้ต่อไปนี้ โดยใช้วงเวียน และก็เส้นตรงนะคะวันนี้เรียบร้อยค่ะ